พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับ เจ้าของคลินิกเนี่ยเขาคาใจเพราะว่ามีโจรเนี่ยไปขโมยทรัพย์สินในคลินิกครับ
ค่ะ
ได้เงินไปกว่าล้านบาท ผ่านไป สาม วันตำรวจจับตัวคนได้ แต่ได้เงินมาไม่ครบ
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องมาร้องเรียนครับ มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุได้ นี่ฮะเป็นภาพในระหว่างที่นายประเวศอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุเข้ามาลักทรัพย์ในคลินิกศัลยกรรมด้านความงามย่านซอยพหลโยธิน สามสิบเอ็ด ครับ ตอนนั้นเนี่ยได้เงินสดไป เก้าแสนแปดหมื่นสามพัน กว่าบาท แล้วก็มีพระเลี่ยมทอง
ค่ะ
สาม องค์ โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม มกราคมตอน ห้าทุ่ม หลังจากนั้นก็หลบหนีไปอ่ะ
อืมหลังเกิดเหตุสามวันนายประเวศผู้ก่อเหตุก็ถูกตำรวจสน.
สามแสน แล้วมันมาสามแสนรับได้แค่นี้หรอครับได้สามแสนมันมีแค่สามแสน
พหลโยธินตามจับได้นะคะพร้อมกับยึดของกลางก็คือเหลือเงินเพียงแค่หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะส่วนที่เหลืออีก
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไปลุ้นเงินใน มันมาแบบยอมรับแต่พอไปผมไปสืบต่อเองก็คือได้รู้ว่า
แปดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทตำรวจบอกว่าคนร้ายใช้เงินไปหมดแล้ว
ซื้อเป็นสลึงให้หลาน
ทีนี้ทางผู้เสียหายก็แปลกใจว่าโอ้โหเงินมากขนาดนี้นะแปดแสนกว่าบาทใช้เงินยังไงให้หมดสามวันเลยตัดสินใจออกตามหาทรัพย์สินที่หายไปด้วยตนเอง
ครับ
ก็ไปพบลูกสาวของนายประเวศที่บ้าน ก็เลย
วันที่สิบหกเดี๋ยวจะไปหาลูกตอนช่วงเย็นเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะมีธุระไปคุย
เข้าไปปรากฏว่าไปเจอพระเครื่องที่ถูกขโมยไปได้กลับคืนมาค่ะ
ไปเจอผู้คุม
นอกจากนี้ยังพบข้อความในโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาว่าช่วงเช้าวันที่
ที่เรือนจำ พิเศษคลองเปรมแล้วก็
สิบหกมกราคมเนี่ย
สืบสวนเพิ่มเติมตั้งแต่วันนั้นนะครับ
มีการไปพูดคุยแล้วก็ไปพบกับผู้คุมเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
เราก็น่าจะได้ทรัพย์กลับ ไวกว่านี้ไม่ต้อง มานั่งตามทรัพย์เองไม่ต้องมานั่งเดินเรื่อง
ใช่ครับ
ครับว่าวันที่สิบหกอ่ะเดี๋ยวจะไปหาลูกตอนช่วงเย็นเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะมีธุระไปคุยไปเจอผู้คุมที่เรือนจำพิเศษคลองเปรมครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพคลองเปรมที่เคยดูแลเขา
เคยดูแลเขาคือเขาเคยติดคุก
มันก็แล้ว ใช่ก่อนหน้านี้เขาติดคุกด้วยข้อหารักทรัพย์เหมือนกันสองปีแล้วเพิ่งออกจากคุกมาวันที่สองมกรา แล้วก็มาก่อเหตุใหม่นะครับวันที่หกกับวันที่สิบสาม ทีนี้พอหลังวันที่สิบสามปล้นได้เงินไปปุ๊บในหลายแสนบาทอ่ะวันที่สิบหกอ่ะก็มีการติดต่อกับผู้คุมที่เคยดูแลเขาเมื่อตอนติดคุกอยู่อันนี้ก็น่าสงสัยครับว่า ทำไมถึงติดต่อผู้คุมไป
อ่ะก็เป็นข้อสงสัยนะครับ หลังจากนั้นผู้เสียหายก็เข้าไปร้องเรียน
เงินมันมีเยอะกว่านี้ หายไปไหนอะไรเงี้ยครับผู้ต้องหาก็ยอม
มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมครับ
ตาม
ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยประสานคดีให้
ตำรวจพื้นที่หน่อยเพราะว่าก็มีข้อสงสัยหลายประการเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่า วันนี้ก็จะพาผู้เสียหายครับไปร้องเรียนกับพลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ช่วยติดตามทรัพย์กลับคืนมาครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ